จำความได้ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งใกล้กัน โอบกอดฉันด้วยสองมือใหญ่แนบใจใกล้ตา คอยประคองให้เริ่มเดิน จับมือไว้อยู่ทุกครา รู้สึกได้เลยว่ารักฉันทุกวัน
คอยปลูกฝังสั่งสอนสิ่งดีไม่เคยละเลย
รักของพ่อไม่เคยน้อยลงกว่าเมื่อวันวาน
เด็กคนนั้น ที่เกเร เอาแต่ใจ มาแสนนาน
เพิ่งมาสำนึกความรักที่ให้กัน
ตั้งแต่ตัวเล็กสองมือพ่ออุ้มเด็กน้อยพ่อทำพ่อสู้ไม่ถอย เพื่อลูกมีวันต่อไป ที่ดี
เนิ่นนานแค่ไหน ลูกคือดวงใจที่พ่อนั้นมี ขอบคุณที่ทนลูกคนนี้จะขอเป็นลูกที่ดี ตลอดไป เติบโตมาก็เห็นเรี่ยวแรงพ่อดูร่วงโรย
อีกกี่วันที่ลูกจะมีพ่ออยู่ข้างกาย
อยากให้พ่อ ได้พักผ่อนเหนื่อยเพื่อลูกมามากมาย ลูกจะดูแลพ่อไป ด้วยสองมือ
ตั้งแต่ตัวเล็กสองมือพ่ออุ้มเด็กน้อย พ่อทำพ่อสู้ไม่ถอย เพื่อลูกมีวันต่อไป ที่ดีเนิ่นนานแค่ไหน ลูกคือดวงใจที่พ่อนั้นมี ขอบคุณที่ทนลูกคนนี้จะขอเป็นลูกที่ดี ตั้งแต่ตัวเล็กสองมือพ่ออุ้มเด็กน้อยพ่อทำพ่อสู้ไม่ถอย เพื่อลูกมีวันต่อไป ที่ดีเนิ่นนานแค่ไหน ลูกคือดวงใจที่พ่อนั้นมี ขอบคุณที่ทนลูกคนนี้จะขอเป็นลูกที่ดี ตั้งแต่ตัวเล็กสองมือพ่ออุ้มเด็กน้อยพ่อทำพ่อสู้ไม่ถอย เพื่อลูกมีวันต่อไป ที่ดี เนิ่นนานแค่ไหน ลูกคือดวงใจที่พ่อนั้นมี ขอบคุณที่ทนลูกคนนี้จะขอเป็นลูกที่ดี ตลอดไป
จำความได้ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งใกล้กัน โอบกอดฉันด้วยสองมือใหญ่แนบใจใกล้ตา คอยประคองให้เริ่มเดินจับมือไว้อยู่ทุกครา รู้สึกได้เลยว่ารักฉันทุกวัน
คอยปลูกฝังสั่งสอนสิ่งดีไม่เคยละเลย
รักของพ่อไม่เคยน้อยลงกว่าเมื่อวันวาน
เด็กคนนั้น ที่เกเร เอาแต่ใจ มาแสนนาน
เพิ่งมาสำนึกความรักที่ให้กัน
ตั้งแต่ตัวเล็กสอง
ผมชื่อ ฮันนี่ ผมรักพ่อครับ ขอให้พ่อ แข็งแรงครับ
ผมชื่อเด็กชายอินทัศน์ครับ ของผมรักพ่อมาก เพราะพ่อคือ พ่อก็ ค่อยผมบางทีก็ซื้อของกินให้ แต่บางทีก็ให้แม่ทำกับข้าว บางทีพ่อก็ด่วนไปเข้าทำงาน
สวัสดีครับ ผมชื่อว่าเด็กชายปองคุณครับ ชื่อเล่นชื่อว่าหมาครับ ผมรักพ่อครับ ผมขอให้พ่อแข็งแรงครับ สวัสดีครับ หนูชื่อเด็กชายครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐกรสุพร พ่อ ขอให้พ่อมีความสุขครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อ เด็กชายก้องภพ มั่นสันวัฒนชื่อเล่นชื่อน้องซันครับ ผมรักพ่อครับ พ่อมีความสุขไหมครับ สวัสดีครับ ผมชื่อศิริภพ สารสุวรรณ ชื่อเล่นน้องเตตัส ผมรักพ่อครับ
สวัสดีครับ ผมชื่ออดิพงษ์ อนันต์เรืองครับ ผมรักพ่อครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย คิน
พูดดังๆ
ผม รักพ่อมากมาก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพงศพันธ์สายชม หนูขอให้พ่อมีความสุข หนูขอให้พ่อ หนูรักพ่อค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกนกวุฒิสมศรีค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องเนยค่ะ หนูรักพ่อค่ะ หนูก็ให้พ่อมีความสุขค่ะ หนูรักพ่อที่สุดในโลกเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุรภัสสรจันทบูรณ์ค่ะ หนูรักพ่อค่ะ ขอให้พ่อร่างกายแข็งแรง สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องแพรวาค่ะ เด็กหญิงวรินทร์แพงไพสงฆ์ค่ะ หนูรักพ่อค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญารอดเรืองค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนัชชาพุทธวนุชื่อเล่นชื่อโฟน หนูรักพ่อนะคะ เดี๋ยวหนู จะนวดขาให้ทุกวันเลย สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปุญญพรชิชัยค่ะ หนูรักพ่อค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลวีการไข่มุกค่ะ หนูรักพ่อค่ะ ขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อ แอร์เพนค่ะ หนูรักคุณพ่อนะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนประภาเสื้อสนธิค่ะ หนูรักพ่อนะคะ ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชการลิมณีค่ะ หนูรักพ่อ นะคะ ขอให้พ่อมีความสุข แล้วก็อยู่กับหนูไปนานๆค่ะ หนูชื่อนารีรัตน์ค่ะ หนูขอให้พ่อมีความสุข ทำงานหาเงินจ่ายค่าเทอมค่ะ มีความสุขมากๆนะคะคุณพ่อ หนูรักคุณพ่อนะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสิริกัญญานันท์ขุนทศค่ะ หนูอยากให้พ่ออยู่สุขภาพแข็งแรงอยู่กับหนูนานๆนะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสรัญญาค่ะ รักพ่อค่ะ ขอให้พ่อมีสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อออกัส หนูรักพ่อ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายราชตา ผมรักพ่อครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายก้องภพ คุณหญิงครับ ผมรักพ่อมากที่สุดเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชิรเมธ ผมรักพ่อมากที่สุดในโลกเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุทธิรักษ์ ผมรักพ่อมากที่สุดเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพัชราชนนท์ครับ ผมรักพ่อมากครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูผาอยู่ถาวรครับ ผมรักพ่อมากที่สุดเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายยาพลชอบตะกิจครับ ผมรักพ่อมากที่สุดครับ